สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ 2-3 คลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับวาทกรรมของทางด้าน Toyota ที่พูดถึงเรื่องราวของเหล่า EV จากประเทศจีนนะที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปไว้ใจรถจีนมากนักนะอาจจะ dealer ที่ขายเนี่ยอาจจะอยู่ไม่คงทนหรือว่าในเรื่องราวของรัฐบาลถ้าอุดหนุนรถจีนมากๆเนี่ยการขายรถในประเทศอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวก็ได้นะครับแต่มาในวันนี้นะฮะเราจะนำเสนอเรื่องราวหนึ่งที่ดูแล้วมันน่าสนใจดีนะฮะเป็นวาทกรรมทางฝั่ง byd บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยวาทกรรมของทางด้าน byd เขาจะพูดอย่างไรนะมันมีตัวแทนจำหน่าย byd ที่ออสเตรเลียนะครับ เขามีการพูดถึง Toyota RAV4 นะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีขายที่ออสเตรเลียแต่ว่าทางด้าน Toyota ไม่เอามาขายในประเทศไทยนะฮะเขาบอกว่าเจ้า RAV4 เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะเรียกว่าโบราณก็ได้นะฮะหรือฝรั่งก็ใช้คำว่าเก่าแก่มากๆเลยนะฮะใช้เทคโนโลยีเมื่อ 10-15 ปีที่แล้วนะฮะแต่ว่ามีการปรับปรุงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะฮะทางด้านตัวแทนจำหน่าย byd ที่ออสเตรเลียเขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ไปได้อย่างไรนะโอ้โหถือว่าเป็นการตอกกลับ Toyota ค่อนข้างเดือดเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยววันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ ปัจจุบันนะครับ Toyota RAV4 ก็เป็นรถ SUV ที่ขายดีที่สุดในโลกเลยนะฮะไม่มีใครเทียบได้และได้รับความนิยมเนื่องมาจากเครื่องยนต์ไฮบริดที่ยอดเยี่ยมแต่เมื่อเร็วๆนี้นะฮะตัวแทนจำหน่าย byd ในตลาดออสเตรเลียได้ออกมาโจมตีทางด้าน RAV4 นะฮะโดยระบุว่าเป็นรถที่เก่านะฮะที่มีเทคโนโลยีเก่าแก่ถึง 10-15 ปีนะฮะซึ่งได้รับการปรับโฉมใหม่และมันเป็นเพียงแค่การออกแบบภายนอกเท่านั้นนะฮะโอ้โหถือว่าทางด้าน byd ในออสเตรเลียเนี่ยมีการโจมตีทางด้าน RAV4 ที่เป็น Toyota อย่างเดือดมากๆเลยนะฮะหาว่าเครื่องไฮบริดของเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีเมื่อ 10-15 ปีที่แล้วเนี่ยแต่ว่ามีการปรับโฉมเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะไม่ได้มีการคิดหรือว่าสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาเลยนะฮะคุณลุคทอสนะฮะผู้ก่อตั้งและประธานบริหารของ EV Direct เขาได้บอกกับสื่อตรงนี้ว่าที่สำคัญรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่ยอดเยี่ยมมากๆผมยินดีที่จะยืนยันว่ารถรุ่นนี้เนี่ยดีกว่า Toyota RAV4 นะฮะโอ้โหคุณลุคทอสเนี่ยเขาก็เล่าถึงรถจีนคันหนึ่งนะฮะที่บอกว่ามันดีกว่า Toyota RAV4 นะครับ RAV4 เนี่ยเป็นการนำเทคโนโลยีที่มีอายุกว่า 15 ปีนะฮะมาปรับปรุงใหม่เพียงเท่านั้นแต่เพียงเพิ่มส่วนประกอบใหม่เข้าไปแต่ว่าเทคโนโลยี byd sealion6 นะของ byd เขาบอกว่ารุ่นนี้ก็เป็นไฮบริดเหมือนกันนะถือเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงในปัจจุบันเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีการเปรียบเทียบกัน สิ่งที่ฉันอยากจะแนะนำให้กับผู้ที่ต้องการซื้อรถ Toyota RAV4 ให้ไปทดลองขับ sealion6 ก่อนนะฮะก่อนที่จะทดลองขับ RAV4 ก็ได้ แล้วตัดสินใจด้วยตัวเองอีกทีว่าคุณจะเลือกคันไหนนะฮะโอ้โห ถือว่าคุณลุคทอสนะฮะผู้ก่อตั้งของ EV Direct ซึ่งเป็นสื่อในออสเตรเลียนะฮะเขากล่าวอย่างมั่นใจว่า เฮ้ย ให้คุณนะไปลองขับก่อนนะฮะ ขับทั้ง RAV4 เลยก็ได้ แล้วก็ขับทั้ง sealion6 เลยก็ได้นะฮะ แล้วผลที่ได้คุณจะเลือกรถอะไรก็ตามแต่ใจของคุณนะ ถือว่าเขามีความมั่นใจใน byd sealion6 มาก ๆ เลยนะครับ sealion6 Essential เนี่ยมีราคาจำหน่ายในออสเตรเลียอยู่ที่ประมาณ 42,990 ดอลลาร์นะฮะหรือประมาณ 1.4 ล้านบาทของเงินไทยนะครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดแบบปลั๊กอิน 4 สูบ 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 160 กิโลวัตต์ หรือว่าประมาณ 218 แรงม้านะฮะและแรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร ตามตัวเลขอย่างเป็นทางการรถรุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 92 กิโลเมตร ภายใต้สภาพ NEDC นะฮะ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงรวมเพียง 1.1 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเขาบอกว่า Toyota RAV4 รุ่น GX Hybrid ระดับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 42,260 เหรียญสหรัฐนะฮะ เรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณแค่ล้านกลางๆนะฮะ และมีราคาใกล้เคียงกับ sealion6 Essential เช่นเดียวกันนะฮะ เจ้า RAV4 GX Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด 4 สูบ 2.5 ลิตร ซึ่งมีกำลังสูงสุดเท่ากันอยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ หรือว่าประมาณ 218 แรงม้านะฮะ แต่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงรวมที่ 4.7 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ ตั้งแต่ปี 2022 นะฮะ เป็นต้นมา byd เนี่ยผลิตรถยนต์ไฮบริดแบบเสียบปลั๊กและรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ หรือว่ารถยนต์ EV เท่านั้นในทางกลับกันเนี่ย Toyota ยังไม่ได้นำเสนอรถยนต์ PHEV ใด ๆ เลยในประเทศนี้นะฮะ รวมถึง RAV4 รุ่น PHEV ที่จำหน่ายในตลาดต่างประเทศหลายแห่งนะฮะ และนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะ ทางด้านนี้เขาก็บอกว่า Toyota ยังไม่ยอมเอา RAV4 ที่เป็น PHEV มาจำหน่ายนะฮะ ที่เป็นทั้งเสียบปลั๊กได้แล้วก็เติมน้ำมันได้นะครับ แต่ว่านำมาแต่เจ้า RAV4 ที่เป็นแบบไฮบริดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนเนี่ยถือเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยี PHEV นะฮะ แต่เดิมมาถึงที่นี่ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นนะฮะเขาบอกว่า byd รุ่นนี้เนี่ยเป็นคนที่นำระบบ PHEV เนี่ยเข้ามาในออสเตรเลียก่อน Toyota อีกนะฮะ byd เนี่ยใช้เวลานานถึงปี 2024 จึงจะเปิดตัว PHEV คันแรกในที่นี่ก็คือ sealion6 ตามมาด้วย Shark 6 นะฮะ ซึ่งเป็นรถกระบะนะครับ โดยเริ่มส่งมอบในพื้นที่ตั้งแต่เดือนมกราคม นายทอดกล่าวว่า PHEV เนี่ยเริ่มที่จะมีบทบาทสำคัญในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ byd นะครับ แม้ว่าจะเปิดตัวเพียงแค่กลางปี แต่ว่า sealion6 เนี่ยก็เกือบที่จะกลายเป็นรถรุ่นที่ขายดีที่สุดของ byd ในออสเตรเลียในปี 2024 กันเลยนะฮะ byd เนี่ยส่งมอบจำนวน 6,198 คัน ซึ่งน้อยกว่ายอดส่งมอบรถยนต์ซีดานไฟฟ้าอย่างซิลที่ 1,393 คันเพียงแค่นั้นนะฮะ แบรนด์จีนเนี่ยเตรียมเปิดตัวรถ SUV ขนาดใกล้เคียงกันอีกด้วย แต่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนในเดือนกุมภาพันธ์ โดยใช้ชื่อว่า sealion7 นะฮะ โอ้โห เรียกว่าทางด้าน byd เนี่ยนวดค่าย Toyota ไปเรื่อยๆนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็มี byd Seal แล้วก็มี sealion6 นะฮะ แล้วล่าสุดที่เปิดตัวในประเทศไทยไปแล้วนะ ก็คือเจ้า sealion7 นะ โดยยอดขายในประเทศไทยก็เรียกว่าขายดีพอสมควรนะฮะใน Motor Expo ที่ผ่านมา แล้วก็ทางด้านออสเตรเลียเนี่ยก็เตรียมที่จะนำ sealion7 เนี่ยนำมาแข่งขันอีกนะครับ ซึ่งเรียกว่า byd ในยุคนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทางด้าน Toyota เลยนะครับ แต่คุณลุคทอสเนี่ยเขาก็มีการกล่าวนิดนึงนะฮะว่า byd เนี่ยมีการเปิดกว้างกับผู้บริโภคเมื่อเปรียบเทียบกับ RAV4 นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ sealion6 ก็มีการถูกผู้บริโภคในตลาดออสเตรเลียเนี่ยมีการบ่นเล็กน้อยนะฮะเกี่ยวกับระบบการสั่นสะเทือนที่รู้สึกว่ามันนิ่มเกินไปแล้วก็ควบคุมไม่ค่อยดีนะฮะดังนั้นเขาบอกว่าในรุ่นปี 2025 เนี่ยผู้ผลิตเดิมเนี่ยจึงประกาศว่าจะปรับแต่งตั้งค่าระบบการสั่นสะเทือนให้ใหม่นะฮะเรียกว่า byd ก็พยายามที่จะแก้ไขในจุดบกพร่องที่ชาวออสเตรเลียกล่าวอย่างโดยดีนะฮะเขาเปิดกว้างกับผู้บริโภคเมื่อเปรียบเทียบกับ Toyota นะฮะเรียกว่าคอยรับฟังปัญหาเกี่ยวกับตัวรถแล้วพร้อมที่จะแก้ไขให้ทุกด้านให้กับชาวออสเตรเลียนั่นเองนะครับ sealion6 เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ byd ในออสเตรเลียเลยนะฮะ โดยยอดขาย 1,122 คันในเดือนธันวาคม ทำให้ byd แซงหน้ารถยนต์รุ่นรองลงมาอย่าง Seal ซึ่งมียอดขายตกลงเพียง 412 คัน และรถยนต์ SUV รุ่นนี้คิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของยอดขายรวมของ byd ในเดือนธันวาคมอีกด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะฮะ sealion6 ของ byd ยังพลาดตำแหน่งรถที่ขายดีที่สุดของ byd ตลอดปี 2024 อย่างหวุดหวิดนะฮะ โดยแพ้รถอย่าง byd Seal ด้วยกันเพียงแค่เฉียดฉิวเท่านั้นนะฮะ เจ้า byd Seal เนี่ยส่งมอบได้ 6,393 คัน แต่ว่าเจ้า byd sealion6 เนี่ยสามารถทำได้ 6,198 คัน เรียกว่าเกือบที่จะเป็นรถที่ขายดีที่สุดในออสเตรเลียของ byd ประจำปี 2024 กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะที่ทางออสเตรเลียทางศูนย์ byd เนี่ยเขาออกมาตอบกลับทางด้าน Toyota ในออสเตรเลียนะฮะ เห็น Toyota ในออสเตรเลียเนี่ยลงข่าวหลายรอบแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็น byd ในออสเตรเลียเนี่ยเขาพูดบ้างว่า Toyota เนี่ยใช้เทคโนโลยีเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะฮะ โดยเฉพาะเจ้า RAV4 เนี่ยเขาบอกว่ามีการปรับแต่งแค่ภายนอกเท่านั้น แต่ว่าเครื่องยนต์ยังใช้เมื่อ 15 ปีที่แล้วอยู่เลยนะฮะเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างฮะว่า Toyota เป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะฮะว่าใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้าหลังแล้วก็ย้อนยุคไปถึง 15 ปีก็สามารถคอมเมนต์มาที่ช่องด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าเรามีเรื่องราวข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์ทั่วโลกเราก็จะนำมาเสนอใหม่นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ